เรื่องถัดมานะคะก็คือการขับรถในจีนเนี่ยใช่ว่าจะขับได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีระบบคู่คี่นะต่อให้มีรถแล้วมีป้ายแล้วก็ใช่ว่าจะขับได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยหลายเมืองใหญ่เนี่ยมีมาตรการจำกัดการใช้รถตามเลขทะเบียนแบบคู่คี่ วิธีง่ายๆเลยก็คือถ้าป้ายทะเบียนรถเนี่ยของเราเป็นเลขคี่นะคะ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า เนี่ยก็จะห้ามขับในวันคี่ หนึ่งสามห้า ใดๆอะไรเงี้ย แล้วถ้าเป็นเลขคู่ก็ห้ามขับในวันคู่ โดยเฉพาะในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นที่รถติดมากๆนะคะ เช่น เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมง ขับใน สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ระบบนี้เริ่มใช้จริงจังตั้งแต่โอลิมปิกที่ปักกิ่งปี สองพันแปด นะคะ แล้วก็กลายเป็นนโยบายถาวรเลยค่ะทุกคน ซึ่งปัจจุบันบางเมืองนะคะ อาจจะเปลี่ยนคู่คี่มาเป็นหมุนเวียนวันห้ามขับแทน เช่น ห้ามขับวันจันทร์บ้าง วันอังคารบ้าง แล้วแต่เลขท้ายป้ายค่ะ ในบางช่วงที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงมาก หรือว่าในฤดูหนาวเนี่ยก็จะเกิดหมอกควันเยอะนะคะ เมืองต่างๆอาจจะขยายเวลาห้ามขับ หรือว่าเพิ่มความเข้มงวดของระบบคู่คี่โดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้า นโยบายนี้อาจจะแตกต่างกันในแต่ละเมืองนะคะ เช่น เฉิงตูเนี่ยเขาอาจจะบังคับวันเฉพาะวันทำงาน เทียนจินมีระบบหมุนเวียนตามวันในสัปดาห์นะคะ อาจจะฟังดูยากใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาก็น่าจะแบบชินกันไปแล้วค่ะทุกคน ส่วนรถ อี วี ป้ายสีเขียวนะคะ ได้รับการยกเว้นจากระบบนี้เกือบทุกเมืองค่ะ รถบางประเภทก็ไม่ต้องทำตามระบบคู่คี่เหมือนกันนะคะ นอกเหนือจาก อี วี แล้วก็คือมีรถพยาบาล รถดับเพลิง รถตำรวจ รถโดยสารสาธารณะ แท็กซี่ แล้วก็รถบริการสาธารณะบางประเภท เฉพาะที่มีใบอนุญาตนะทุกคน ผลกระทบต่อผู้ใช้รถที่ทำให้เจ้าของรถทั่วไปเนี่ยต้องวางแผนก็คือวางแผนวันใช้ล่วงหน้านะคะ หลายคนคือเลือกซื้อรถสองคันไปเลยที่ลงท้ายเลขต่างกันเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดนี้ ถ้าใครมีเงินก็จัดเลยค่ะทุกคน นี่แหละข้อดีที่ทำให้คนจีนเนี่ยหันมาซื้อรถไฟฟ้าเยอะขึ้น เพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องวันไหนขับได้วันไหนขับไม่ได้นะคะ